พื้นดินกว่า สอง ไร่เศษที่ชาวบ้านสำราญ ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัตน์ จังหวัดร้อยเอ็ด ใช้ปลูกผักแปลงรวม โดยมีการติดมิเตอร์เพื่อคิดค่าไฟจากการใช้น้ำเอาไว้ทุกเจ้า ในโครงการปลุกใจไทยกุลาสปาร์คลั่นทุ่ง ที่ดำเนินการในพื้นที่ เพื่อปลุกพลังให้คนในชุมชนเลิกใช้สารเคมีในการปลูกพืช โดยเฉพาะปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลง สมาชิกหนึ่งรายจะได้ที่ดินสำหรับทำแปลงปลูกผักขนาด สอง เมตร โดยจะสามารถปลูกอะไรก็ได้ แต่ต้องเน้นปลอดสารพิษ ทำให้มีสมาชิกมาเข้าร่วมโครงการกว่า สี่สิบ คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน
แบงผักชีจีนกะหล่ำปี ผักคะน้า ขึ้นชาย ที่จีนที่บ้านนั่นละ ปลูกหลายปีแล้ววะ แต่กี้แตะกอนเข้าเจ้า ก็ปลูกอยู่ ต่อมาก็เลยมาปลูกม่อน อันหลังคาละแปลงละแปลง
แต่ละวันคุณย่าคุณยายเหล่านี้จะออกจากบ้านสองรอบ ทั้งรอบเช้าและเย็น เพื่อมารดน้ำพรวนดินและเก็บวัชพืชออกจากแปลงผักที่ปลูกอย่างใส่ใจทะนุถนอม โดยพวกเขามองว่านี่คือความสุข โดยเฉพาะได้ออกมาพบปะพูดคุย ถามสารทุกข์สุขดิบ บอกเล่าเรื่องราวต่างๆในชีวิต เหมือนมาเจอเพื่อน สร้างความสุขในชุมชนและครอบครัว รวมไปถึงเวลาเย็นหลังจากลูกหลานเลิกเรียน ก็จะพาลูกหลานมาเก็บผัก รดน้ำผัก เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว
ได้สอนอยู่จ้ะ ได้สอน สอนแต่ว่าเขาสิเอาบ่เอาแต่บ่ต้องไปซื้อซื้อตลาดเนี่ยมันมีมันมีแต่สารพิษ แม่ก็บอกว่าจั่งซี้ เขาก็ปลูกกินเอง พวกคะน้าพวก ต้นหอมพวก พริกนี่ <laughs> ทั้งกินทั้งขายเราก็บ่ได้ซื้อตลาดของตลาดกิน แม่ปลูกมาตลอดบ่ค่อยได้ซื้อกินดอก อุดมสมบูรณ์เหรอจังลูกสาวมันกินผักคะน้าก็ต้มใส่มาม่า <laughs> อุดมสมบูรณ์เนี่ยมาเสียได้หลาย
นอกจากการบอกเล่าการไม่ใช้สารเคมีในการปลูกพืชผักแล้ว โครงการสปาร์คลั่นทุ่งยังใช้สื่อศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านอย่างละครหุ่น สอนใจคนในชุมชน ให้ลดละเลิกการใช้สารเคมี ผ่านบทละครที่เล่าเรื่องโดยเด็กๆในหมู่บ้าน คือสื่ออย่างดีเพื่อหวังให้คนในชุมชนเปลี่ยนความคิดและพฤติกรรม
จักกล่าวกำถึงเฒ่ามีผู้นาติด บิดเอามอเตอร์ไซค์ออกทุ่งนาในวันนี้ แล้วแต่โตเด้อส่วนเฮาบ่เชื่อดอก เลี้ยงแล้วบ่เห็นผีตายแหกมาดำนาซอยตัวจักเทื่อเซาถอเฮาว่า ผีเบิ่งเฮาผี เกิดเฮาก็ไปซื้อปุ๋ยเคมีมาหว่าน งามกะดักกะด้อ นอนนาก็บ่ได้ เสียงข้าวแตกกอดังเพียเพียอยู่ เซาซะหมอมาเฮ็ดคือเฮาซะเสี่ยว เอาโลดตามสบาย เฮาบ่ฟ้าวดอก สิค่อยปักค่อยดำไปเอาดอก
ในวันนี้โครงการสปาร์คลั่นทุ่งของพื้นที่บ้านสำราญแห่งนี้ คือหนึ่งในพื้นที่ปฏิบัติการเพื่อปลุกชาวทุ่งกุลาร้องไห้ ให้ลดการใช้สารเคมี โดยเฉพาะการปลูกพืช ปลูกข้าวหอมมะลิ หวังสร้างความมั่นคงทางอาหาร และเป็นครัวของโลกในอนาคต โดยวันนี้เยาวชนและชาวชุมชนที่เข้าร่วมโครงการ ก็ปรับเปลี่ยนความคิดได้บ้างแล้ว